ป้าไหว้สวยไหม <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนป้าหวามาแล้วค่ะ เมื่อกี้ป้าอุตส่าห์อัดตั้งนาน ลืมกด ลืมกดไอ้อัดวิดีโอ นี่ป้ามาป้าตื่นเต้นมาก ป้าไปเจอกาแฟกระป๋องของ starbucks ป้าเห็นเฮ้ยมีเป็นกระป๋องด้วยอ่ะ เดี๋ยวป้าจะให้ดูนะ เอสเปรสโซ่บวก milk นี่ป้าก็เลยซื้อมาเอ่อกระป๋องละ สองจุดหกห้า ยูโร เอ่อค่า rate มันก็ประมาณ สามสิบแปด บาท ก็เอา สองจุดหกห้า ไปคูณ สามสิบแปด นะว่าตกกระป๋องละเท่าไหร่เดี๋ยวป้าจะให้ดูรูป ไม่ป้าไม่รู้ว่าเขาจะมันจะพิษไหมที่คือป้า ป้าป้าไม่ได้เป็นตัวไม่ไม่ได้เป็นตัวตัวแทนขายนะ แค่จะมาให้ดูว่าป้าเจอ กินกาแฟเยอะ ชิมก่อนนะ ไม่ได้ขมมาก ก็เหมือนกับลาเต้อะไม่ถึงกับว่าไม่ถึงกับเข้มมากเกินไปอะกินได้กินได้อร่อยอ่ะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวป้าจะโชว์ให้ดู เมื่อวานป้าทำพาย แฮมพายทำง่ายมาก ยังไม่ได้ยังไม่ได้เอ่อทำคลิปขั้นตอนการทำเลย ยุ่งมากเลยอะเดี๋ยวน่าจะประมาณวันสองวันนี่แหละเดี๋ยวป้าจะจะทำคลิปลงว่าวิธีการทำแฮมพายอะทำแบบไหนอย่างไง อันนี้ป้าทำเมื่อวานนี่นี่ป้าเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วก็เอาอบเข้าไมไมโครเวฟอุ่นหน่อยนึงแล้วก็แล้วก็กินแฮมแป๊บหนึ่งนะแฮมทำทำง่ายมาก เอาแฮมมาหั่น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 เนี่ยนะอืมอร่อยเดี๋ยวป้าค่อยทำเป็นคลิปแล้วก็ลงยูทูบนะทุกคน นี่ป้าแค่มา say hello เฉยๆบ๊ายบาย ป้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ